ลาวยังเป็นประเทศเดียวในโลก ที่ประชาชนเนี่ยต้องออกเงินกันสร้างถนนเองในหมู่บ้าน ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลา สี่ทุ่มทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนหนึ่งครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง สปป.ลาวเนี่ยยังเป็นประเทศเดียวในโลก ที่ประชาชนเนี่ยต้องเก็บเงินกันเองเพื่อสร้างถนนในหมู่บ้าน ประชาชนถ้าอยากได้ถนน ต้องเก็บกันเอง อ่าสร้างเองเก็บเงินกันเอง อันนี้มันเกิดขึ้นจริงในสปป.ลาวไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นมานาน เราก็จะพบเห็นบ่อยๆนะครับในสปป.ลาวนะครับตามหมู่บ้านต่างๆประชาชนต้องออกเงินกันเองสร้างถนนเอง เหมือนไม่มีรัฐบาลนะแล้วประชาชนพูดไม่ได้ด้วยนะผิดอีกนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้นะครับทุกคนฟังคลิปให้ดีนะว่าพูดนี้ผิดตรงไหนอ่า อ่าดูคลิปนี้นะครับ
เรียบร้อยเนาะใกล้สำเร็จแล้วนี่ เททางเข้าเฮือน นี่เนาะ ไอ้น้องแถวใกล้ๆก็ได้ใส่ทางนำ พาความเจริญมาบ่มาฮอดจักเทื่อ สร้างเองเลย เปิดคืนตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเส้นนี้เด้อ เส้นนี้มันเข้าไปสุดเฮือนข้าพเจ้าพุ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าสิกุ้มจักปี ทดลองเฮ็ดลองดู
นี่แหละครับพี่น้องนี่คือลาว ไม่มีประเทศไหนในโลกครับลาวไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลครับติดกับประเทศไทย ประชาชนนี้ต้องเก็บเงินกันเอง สร้างเองเป็นแบบนี้มาหลายสิบปี รัฐบาลไม่ไม่ไม่มียางอายนะ ไม่อายครับ ประชาชนนี่ทำกันเองไม่อาย สบายสบาย แต่พี่น้องที่ฟังคลิปไปเมื่อกี้ อ่าพี่น้องคนไทยที่ฟังคลิปนี้นะรู้ไหมว่าผิดตรงไหน ที่ประชาชนออกมาพูดอัดคลิป อ่ามาโพสต์ลงโซเชียลนี่มีความผิดนะ ทำไมถึงบอกว่ามีความผิดอ่าลองฟังอีกรอบหนึ่งจะรู้ว่าผิดตรงไหน พี่น้องคนไทยอาจจะคาดไม่ถึงนะ อ่าล่าสุด คนที่โพสต์คลิปลงเนี่ย ถูกเจ้าหน้าที่ แล้วนะครับอืมตอนนี้ได้ทำคลิปออกมาแล้วนะครับอ่าดูคลิปเขาหลังจากที่เขาโพสต์ลงไป ตอนนี้เขาทำคลิปออกมา อ่าเพราะว่ามีคนเตือนเยอะ อ่าเสี่ยงที่จะถูกจับ อ่าทำไมถึงเสี่ยงอ่าดูคลิปนี้ต่อ
ເຮັດແລ້ວຢ່າພາດ ພາດພິງເຖິງຂັ້ນເທິງເດີ້ ດຽວເກມ ເຮັດງຽບໆ ອັນຖ້າວ່າຖ້າຄวามเจริญบ่มาฮอดจักเทื่อ มันดูถูกหน่วยงานเพิ่นพูด อันค่อยเว้าว่าความเจริญมาบ่ฮอดจักเทื่อแม่นค่อยหมายถึงค่อยเว้าให้ตัวค่อยนี่เนาะ เพราะว่าเสือกเกิดมาจนก็เลยได้ซื้อดินอยู่ห้อมแคมคลองน้ำแบบนี้เนาะ เออคันค่อยมีเงินแท้ๆหลายๆค่อยก็จีไปซื้ออยู่บ่อนมันเจริญแล้วคือทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีบ่หรือว่าถนนไกรสอนประมาณนั้นเนาะ โดยที่บ่ได้เฮ็ดทางเองเข้ามาเนาะ คือทางบ้านค่อยนี่มันเป็นยังเขตนอกอยู่เนาะ นี่มันบ่แม่นในตัวเมืองเนาะ มันเป็นชานเมืองนี่เนาะ ค่อยก็เฮ็ดเลียบแคมคลองน้ำนี่ไป ไปพู้นเนาะบ่ได้พาดพิงถึงหน่วยงานใดเนาะ ที่ค่อยลงคลิปไปแม่น เพื่อว่าอยากให้คนประชาชนคนลาวนี่ตื่นตัวนำกัน ผู้ใดมีท่าแฮงเงื่อนไขเนาะ เอ่อก็เฮ็ดทางช่วยกันบ่ต้องท่าความเจริญมาเนาะ มันนานได้นานเห็นเนาะ
นี่แหละครับพี่น้อง นี่คือความผิดสำหรับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว
เออ
อยากให้พี่น้องคนไทยเข้าใจ นี่คือสาเหตุทำไมคนลาวเนี่ย เจ้าของคลิปนะครับ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ มีความผิด อ่า มีคนไปคอมเมนต์ หลายๆคนไปคอมเมนต์นะครับ ถึงขั้นต้องลบคลิป สิ่งที่เขาโพสต์ลงไปอ่ะ เขาสร้างเอง เงินเขาเอง แค่เขาพูดในคลิปน่ะ เจ้าหน้าที่รัฐจับตานะ พาดพิงเจ้าหน้าที่รัฐ อ่า เดี๋ยวผมอ่าน อ่านคอมเมนต์นี้ให้ดูนะครับ อ่า ให้ฟังนะ เขียนเป็นภาษาลาว อ่า ผมแปลเป็นไทยนะ ทำแล้วอย่าพาดพิงถึง อ่า ผู้นำ เดี๋ยวเกม ทำแบบเงียบๆ ไอ้ที่บอกว่ารอความเจริญไม่มาถึงสักที มันดูถูกหน่วยงานรัฐเกินไป เนี่ย แปลเป็นภาษาไทยให้เลยเนี่ย คิดดูนะครับว่าโพสต์ลงมันดูเป็นเรื่องปกติมาก สำหรับพี่น้องฝั่งไทยนะ อ่า แต่ลาวเนี่ยไม่ต่างจากเกาหลีเหนือ แค่พูดบอกว่าทำเองออกเงินเอง รอความเจริญไม่มาสักที เหมือนบ่น เจ้าของคลิปถึงขั้นต้องลบคลิป แล้วออกมาทำคลิปแก้ข่าว ไม่ได้พาดพิงถึงเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ได้พาดพิงถึงผู้นำ บ่นให้ตัวเอง กลายเป็นแก้ตัวบ่นให้ตัวเอง ไม่งั้นถูกจับ ติดคุก เอาไปปรับทัศนคติ อันนี้คือสปป.ลาว ประชาชนทำเองทำได้แต่ต้องเงียบ อย่าไปโทษผู้นำ อย่าไปพาดพิงเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ได้ อ่า รถตู้ดำมาเลย ถึงบ้าน อ่า แล้วประเทศมันจะเจริญได้ยังไง แม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผู้นำยังไม่เคยรับฟังประชาชนเลย แค่พูดออกมาก็ผิดแล้ว ไม่ให้ไอ พูดไม่ได้ ไอไม่ดัง สปป.ลาว ต้องชมเชยอย่างเดียว ต้องยกย่องผู้นำอย่างเดียว แม้คุณจะพูดออกไปโดยที่ไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงหรือดูถูกเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ถ้าเขาตีความหมายว่าคุณดูถูก พูดไม่ได้ ต้อง ต้องเอา ต้องเอาเข็มมาเย็บปากไว้ อันนี้คือในสังคมลาว นี่แหละครับที่ทำให้คนลาวนี่หนีออกนอกประเทศตัวเอง อ่า ไปหาเงินที่ประเทศไทย ทำงานที่ประเทศไทยสบาย ไม่ต้องมาระหวาดระแวง อ่า เวลาจะกลับไปเยี่ยมบ้าน อ่า ต้องหาผ้าคลุมหัวนะครับ เพราะว่าถนนแดงไง เมื่อก่อนนะ อ่า พูดไม่ ไม่ได้นะ ถ้าจะไปโพสต์ลง อุ้ยถนนขี้เหร่กลับมาจากไปประเทศไทยเจริญมาก กลับมาถึงลาวนี่ครับ ต้องเอาผ้าปิดจมูกครับ ถนนแดงไม่ได้ ผิด อ่า ก็ถ่ายได้ลงได้ แต่พูดเรื่องอื่น ทับถมไป อย่าได้แสดงความคิดแบบนี้ มันเป็นความคิดที่ต่อต้านผู้นำคอมมิวนิสต์ เขาจะตามถึงบ้านเกิด อันนี้คือความเดือดร้อนสำหรับพี่น้องคนในสปป.ลาวครับพี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องคนไทยเข้าใจนะว่าคนลาวทำไมเขาอยู่กันเงียบๆ นี่คือสาเหตุ อ่า ไม่มีใครช่วยได้นะครับผม ถ้ารัฐบาลไม่เอา เจ้าหน้าที่ไม่เอาครับ ไม่มีใครช่วยได้ครับ นอกจากลี้ภัยออกนอกประเทศเท่านั้นเอง ถ้าไม่ชอบระบบระบอบนี้ ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ ถ้าไม่สู้ก็หนีไปประเทศไทย มีแค่นี้ครับ สังคมลาวครับ อีกไม่รู้กี่ปีนะครับ จะพัฒนาจะเจริญครับ เพราะความกลัวไง นะฮะ ฝากกดแชร์นะครับพี่น้องครับ คอมเมนต์กันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ